ဝဲဒ်န့ၣ် ယပှၤဖိမုၣ်လၢကဃုာ်ဒီးပကွၢ် ပတဂ့ၤလၢ ပတအဲၣ်လၢဒီး ဂ့ၤတဂ့ၤတၢ် ပတအဲၣ်လီၤ. ပအဲၣ်အီၤပသးနၢတၢ်ခီညါဝဲဒၣ် ကဲပှၤဖိမုၣ်လၢအဂ့ၤကတၢၢ်လၢပဂီၢ်တဂၤနီၤ. ယကွဲးတၢ်စဲကွံာ်ဖျၢၣ်အံၤ ကၢ်ဖဲန့ၣ်ထီၣ်စီနီၤ. ဖီမုၢ်လၢယဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ထဲလၢနၤတဂၤ, ဖီမုၢ်လၢအဂၤန့ၣ် ယကွၢ်အီၤတဂ့ၤလၢၤဘၣ်. တုၤမ့ၢ်လၢယထံၣ်ထီၣ်နၤ ယသးဖိအံၤဖးဖးဂၤ, နမ့ၢ်ပှၤလၢလီၤအဲၣ်, ယအဲၣ်နၤတၢ်အဲၣ်ဧၢ, နနမ့ၢ်ယတၢ်အဲၣ်ဖိ, နနမ့ၢ်ယမါစၢ်ဘိ, နနမ့ၢ်ယတၢ်ဖိမုၣ်ပှၢ် လၢအဂ့ၤကတၢၢ်, နနမ့ၢ်ယတၢ်အဲၣ်ဖိ, နနမ့ၢ်ယမါစၢ်ဘိ, နနမ့ၢ်ယတၢ်ဖိမုၣ်ပှၢ် လၢယအဲၣ်ထီဘိ. နမ့ၢ်နၢ်ဟူဘၣ် ပှၤဂၤတဲအၢဂၤ, တဲဆၢအီၤတဂ့ၤအီၤ, ကနၣ်အီၤဒီးနံၤဆၢအီၤ, ထဲန့ၣ်တကးဘၣ် ပျဲတဲအီၤတခီ, မ့မ့ၢ်နဲလၢယဂီၢ် ဒီးအိၣ်နဲဒၣ်ခိၣ်ဒိၣ်, နနမ့ၢ်ယတၢ်အဲၣ်ဖိ, နနမ့ၢ်ယမါစၢ်ဘိ, နနမ့ၢ်ယတၢ်ဖိမုၣ်ပှၢ် လၢအဂ့ၤကတၢၢ်, နနမ့ၢ်ယတၢ်အဲၣ်ဖိ, နနမ့ၢ်ယမါစၢ်ဘိ, နနမ့ၢ်ယတၢ်ဖိမုၣ်ပှၢ် လၢယအဲၣ်ထီဘိ.
နနမေယတာအဖို နနမေယမစာဘို နနမေယတာဖောမူပါ လအရေကတ နနမေယတာအဖို နနမေယမစာဘို နနမေယတာဖောမူပါ လေယအဲထောဘို နနမေယတာအဖို နနမေယမစာဘို နနမေယတာဖောမူပါ လအရေကတ နနမေယတာအဖို နနမေယမစာဘို နနမေယတာဖောမူပါ လေယအဲထောဘို ตับลืม เอารายการต่อไปแล้วสรังว่าหมอสรังว่าเนี่ยฮะ สระเก็บมูแหละ ได้สระจุดที่หมอ นั่นออรับแล้วลีดาไปเต้นออลีดานั่นไปแฮกอราสักดิปกชินออรัตแล้วหลอรัสระ
อาบลอลี ซาโอนา แต่พลาย
ก็เลยจะเข้าเรื่องงานเนี่ยหมอ
นา บลอแพ้
ศิลปินเนาะ
เล
เปิดเต้น
เน
ไปละ
ศิลปินตำนานเนี่ย
ฮีดาแน
จับนะ
คีบลอแพ้ บอเดโจตามาโล เสิร์ฟลอแพ้เลเวกีแม่
是是是是啊。
เวหานา กีกาเลที่ละชู เสคอที่เนเฮยาเนบอป
เอ๊ะ นปบเปียนะ
ไม่เหรอ
บเปียนะอ๋อไปสิญญา
เยคอเน
ไปสิญญานะ
มูนาปลายนาเต
จะแล้วแก
เซเลบา
ไปจะแล้วพี่ จะแล้ว
อ๋อที่มันจะ
ใครไปเนี่ยพี่แมวโกรเนี่ย
มือหาง
อ๋อ
กว่าแทเน
ปบเปียเนี่ยไปสิญญาเดภาษาละนะ
เกจูฮี
อ๋อ
เยโอเซย
เนี่ย พี่สิญญานะสิญญานะ
แชเนกว่าแทดานา ตือเลเน และปูเยแม่
พี่สิญญาคิดตัวนะเนี่ย
ตัวเนี้ย
กว่า
ไม่ละ
กาซาเก
เนี่ยนะว่าสลอย
อ๋อรถนี่ก็ที่
ก็ได้เกมีมอบาเล
อ๋อ พี่ชายโอ้เนี่ยหมอ
เออไม่เหรอ
มาตุรุขปริยาที่ดาเนาะ
ลอซอ
อ๋อเนี่ย
ที่ดาพี่ชายตุรุขเนาะ
นกตัวนี้
มอตาเซเด
ตุรุขเนาะเนี่ย
มีแล้วเนี่ย
มีแล้วเมทีเนี่ย
โชโมนา
เมทีโจเลเลกีแล้ว
มีมอแทตาสปี
เลกี
แต่จะแกนั้นพี่ตัวนี้กินเนาะ
คือเสนอเตเ
ฮะ นั่นเนาะ
แต่เจ้าที่ดาอะไรพี่ตัวนี้เนี่ย
ม
อ๋อเมกา
ไม่เหรอ
เนโอเอนา
แต่บ้า
ที่ดาปริญญาเนี่ย
เกซึกิคอกเด
ปริยาเนี่ยตุรุขเนี่ย
ฮิเกนา
แต่กันแล้วยามก็หลกแกเราตามนานแล้วก็
ญา นั่นแกเลยเมื่อกี้ตาเลยไม่อุกลบ้านเนี่ย นั่นน่ะ
เลิศนะ
นี่แกมือกีตาร์เลยมือ
นี่สิรับพี่เลย
พี่สิญญา
ก็ต้องมุชเปอร์
วานะเขาจะนี่มีดีแหละถ้าเป็นอะไรละ
มีเก๊กู
เก๊กูหมอเก๊กู ว่าปะโด ปะพ่อเอกเนี่ยสนับสนุนนะมันน่าจะ สิญญาน่ะ
ไม่
พ่อเอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวภาษา
ตัวนี้ดิจินะ
เดี๋ยวเล่นมาแล้วเนี่ย
แต่การมาจะตาเปลือกว่า
ตามไหม
จะตาไปจะเนี่ย
เนี่ยสมาธิกะ
อาจจะบ้ามาแล้วจะตาขี้ได้ไปเจ๊กะ
ดูโป้เปลือยละ
คนไกลหรอ
ว่า
ไม่ได้
มาแล้วจะตาที่เนาะ
ตามมาเลยนะนึก